ในบทนี้ก็จะมารู้กันในเรื่องของการเพิ่มวิดีโอและ Audio ใน Sequence นะครับ เมื่อเราเปิด Sequence ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีวิดีโอ สาม ตัว แล้วก็ Audio อีก สาม ตัว โดยปกติจะเป็นแบบนี้ ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องการใช้วิดีโอที่มากขึ้น หรือ Audio ที่เยอะขึ้นเนี่ย ถ้าเราต้องการวิดีโอ สี่ หรือ Audio สี่ เราจะเพิ่มมันยังไง อ่ะ วิธีการเพิ่มก็ไม่ได้ยากอะไร เพียงแค่เราคลิกขวาที่บริเวณตรงนี้ มันจะมีคำสั่ง add track ก็ให้เรากดเข้าไป ก็จะเจอกับ add track นะครับ ในตรงนี้เมื่อเราเปิดขึ้นมาเนี่ย สนใจแค่ สอง ตัวบน ตัวล่างยังไม่ต้องสน ตัวที่แรกก็คือวิดีโอนะครับ วิดีโอ track โดยวิดีโอ track เนี่ย ก็คือการเลือกเพิ่มจำนวนวิดีโอที่เราต้องการ อย่างเช่น ตอนนี้ผมมี วี สาม ถ้าผมต้องการวิดีโออีก สอง ตัว ผมก็จะใส่สอง ก็คือต้องการวิดีโอเพิ่มอีก สอง ตัวนะครับ Audio ก็เหมือนกัน เราต้องการ Audio อีกเท่าไหร่ ถ้าผมต้องการ Audio เพียงแค่หนึ่งตัว ก็ใส่หนึ่ง แต่ถ้าต้องการมากกว่านั้นก็กดเปลี่ยนได้ ต่ออ่ะ เราเอาแค่วิดีโอ สอง ตัวกับ Audio หนึ่ง ตัวพอนะครับ จากนั้นก็กดโอเค เราจะเห็นว่าวิดีโอเนี่ยจะเพิ่มมาเป็น วี สี่ แล้วก็ วี ห้า ละ ก็คือ สอง ตัวที่เราเลือกไปเมื่อกี้ กับ Audio เอ สี่ ที่เราเลือกไปตัวเดียว นี่ก็เป็นการเพิ่มวิดีโอ และถ้าเราจะลบล่ะ วิธีการลบก็เหมือนกันก็คือเราสามารถคลิกขวาที่ตรงนี้ แล้วก็เลือก delete track ตรงนี้ก็ได้ ก็จะเกิดคำถามว่าแล้วจะ delete อะไรนะครับ เราก็เลือกว่าอ่ะถ้าผม delete วิดีโอตรงนี้ โดยเลือกว่า all ก็คือลบมันทั้งหมดเลย ให้มันเกลี้ยงไป หรือเราจะเลือกแท็กวิดีโอที่เราต้องการจะลบก็ได้ อย่างเช่นถ้าผมต้องการลบวิดีโอ ห้า ก็เลือกวิดีโอ ห้า เหมือนกันกับ Audio นะครับ เมื่อเราเลือกตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น Audio สี่ มันก็จะลบวิดีโอ ห้า กับ Audio สี่ ให้เรา จากนั้นก็ลองโอเคดู เราจะเห็นว่า วี ห้า หายไปแล้ว แล้วก็ เอ สี่ ก็หายไป หรือจะลบทีละตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราเลือกตัวที่เราต้องการจะลบ คลิกขวา แล้วก็สั่ง delete track ไปเลย มันก็จะลบแท็กวิดีโอที่เราไม่ต้องการให้ จะใช้วิธีแบบไหนก็ได้นะครับ อ่ะ คราวนี้ การเพิ่มแท็กนั้นมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ การจับวิดีโอที่เราต้องการใช้งานเนี่ยใส่เข้าไปตรงพื้นที่ว่างๆตรงนี้ อย่างเช่นว่าตอนนี้ผมมี วี หนึ่ง สอง สาม อยู่ ผมต้องการจะเพิ่ม วี สี่ โดยการจับวิดีโอของเราใส่เข้าไป เราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการนะตัวนี้นะ จากนั้นผมจับ แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงพื้นที่ว่างๆ จะเห็นว่าวิดีโอและ audio เนี่ยมันจะถูกวางอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมครับ แล้วเมื่อเราปล่อย เราจะได้เป็น วี สี่ มา แล้วก็ เอ สี่ ด้วย ก็คือการเพิ่มวิดีโอเองนะครับ โดยการจับวิดีโอไปใส่ตรงพื้นที่ว่างๆ ถ้าเราต้องการ วี ห้า อีก เราก็จับวิดีโอที่เราต้องการไปวางอีกเหมือนเดิม แล้วปล่อย ก็จะกลายเป็น วี ห้า เอ ห้า แบบนี้ นี่ก็เป็นการเพิ่มวิดีโอแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็น่าจะพอเข้าใจ หากบางครั้งเราจำเป็นต้องใช้จะได้ใช้เป็นนะครับ